สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้รวบรวมประเด็นนะครับจบแคมป์ที่เยอรมันจบการอุ่นเครื่องที่เยอรมันคล็อปป์พูดอะไรบ้างแล้วก็เรื่องอื่นที่น่าสนใจนะครับรวมไปถึงวันเอ็มบัปเป้อาจจะไปซาอุซึ่งอาจจะกระทบชิ่งมาถึงโมซาลาห์ของเราโดยตรงนะฮะแล้วก็เรื่องราวอื่นอีกมากมายติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลายสาขานะครับต่างจังหวัดก็มีสามารถโทรสั่ง Delivery นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยฝาก Premium Craft Pizza เอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้น หกจุดเก้าเก้า แสนบาท ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน ผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ รับข้อเสนอพิเศษมากมายได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศ อย่าลืมนะครับ You Drink Don't Drive นะครับ ดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki นะครับ เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ มาเลยครับ เริ่มต้นกันเลยนะ อ่ะ ก็ ดูกันที่ ห้า สิ่งที่น่าสนใจจากเกมเมื่อคืนนี้ที่อุ่นเครื่องเสมอกับกอยเตอร์เฟิร์ส สี่ต่อสี่ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลังเกมนะครับไลฟ์หลังเกมเนี่ยมีในช่องก็มามากดดูย้อนหลังได้เลยนะครับไลฟ์หลังเกมนะก็พูดคุยถึงประเด็นแท็กติกอะไรต่างๆนานาที่แบบละเอียดละเอียดไว้แล้วแต่วันนี้เอาแบบจากสื่อแล้วกันที่เขารวบรวมมาสักห้าข้อนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะ ก็เจ้าเบนโดนี่ยังคงแบบว่า โอ้โหผิว speed จัดจ้านนะครับอย่างกระสายฟ้าฟาดอะไรแบบนี้นะก็ยังคงยอดเยี่ยมครับสำหรับเบนโดกนะฮะก็มีลุ้นเหมือนกันที่จะได้ แบบ รับโอกาสมากขึ้นในซีซั่นนี้ นะอาจจะในบอลทงบอลถ้วยยูโรปงยูโรป้าอาจจะมีได้รับโอกาสก็ได้นะฮะขณะที่คอนเนอร์แบดลี่ครับได้รับโอกาสลงเล่นเป็นแบ็คขวา invert เป็นนัดที่สองแล้วก็เริ่มทำให้เห็นว่าเฮ้ย เหมือนเขาจะเล่นได้เหมือนกันว่ะไอ้ตำแหน่งบทบาทแบ็ค invert เนี่ย มีความพลิ้วมีความเร็วแล้วก็ไม่ค่อยพลาดเล่นเล่นใช้ได้เลยนะครับมาตรฐานโอเคจากสองเกมนี้นะฮะก็ถือว่ามีโอกาสที่เขาจะได้แบบรับโอกาสในยูโรป้าในอะไรเหมือนกันคล้ายๆเบนโดกนะสองคนนี้ ส่วน โกดี้กาโปนะฮะโกดี้กาโปก็ยังคงโหดครับกับตำแหน่งมิดฟิลด์เป็นนัดที่สองเพราะว่าตอนนี้มิดฟิลด์ยังขาดขาดอยู่ก็ต้องใช้เขาเล่น แล้วก็แบบจะมิดฟิลด์จะ playmaker จะอะไรก็เล่นได้หมดนะฮะสุดยอดจริงโคดี้กาโปนะฮะและยอดเยี่ยมด้วยดาร์วินนูนเยสนัดนี้ยิงไปสองจ่ายไปหนึ่งความมั่นใจดูเหมือนเริ่มมานะฮะนูนเยสนัดนี้ดูดีเหลือเกินนะครับส่วนอาเดรียนเนี่ย ก็มีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในลูกที่ไปจ่ายยัดให้เจ้าหนูแม็กคอนเนลนะเขาเรียกว่าจ่ายจ่ายเฟือกให้แต่ก็มีเซฟสวยๆก็เรียกได้ว่ามีช็อตดีและช็อตไม่ดีผสมกันนะครับก็คงจะเป็นได้แค่มือสามนะครับสำหรับอาเดรียน นะแล้วก็เรื่องที่ผมพูดไปในไลฟ์สดเมื่อวานนี้เยอะแยะมากมายก็เรื่องเกี่ยวกับ ต้องซื้อกองกลางตัวรับ แล้วก็กองหลังเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อก็ดีนะฮะ อ่ะทีนี้มาดู บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันดีกว่านะครับ บทสัมภาษณ์ของคล็อปเนี่ย ก็พูดถึงแคมป์ที่ประเทศเยอรมนีว่าเป็นแคมป์ที่ดีมากๆนะฮะเขาบอกว่าการตั้งแคมป์เนี่ยเป็นการตั้งแคมป์แบบระดับ top เลยถ้ามีโอกาสข้างหน้า เราจะกลับมาที่เยอรมันอีกที่เนี่ยดีมากเลยมันสมบูรณ์มากคือแบบเราจะทำอะไรเราอยู่ในเนี้ยมันครบมีอะไรให้เราทำหมด แล้วก็ได้รับการ support จากสโมสรในท้องถิ่นที่นี่ดีมากๆโรงแรมที่นี่ก็ดีมากๆขอบคุณกรอยเตอร์เฟือร์ต นะที่มาอุ่นเครื่องกับเราที่นี่ด้วย ผมรู้ดีว่าแฟนบอลเนี่ยไม่มีใครอยากเห็นเราเสียสี่ประตูหรอกในเกมเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องดีการเสียสี่ประตูแต่อะเอานะถือว่ามันเป็น entertainment ยิงกันแปดลูกแล้วกันอันนี้คล็อปแกก็พูดขำๆนะครับแล้วก็แกก็บอกว่าสิ่งสำคัญสำหรับการมาที่เยอรมันเนี่ย นะฮะ อ่าอย่างแรกขอแค่อย่ามีใครเจ็บใครป่วยหนักๆก็พออันนี้คือเรื่องที่ดีแล้วเราแล้วมันเป็นแบบนั้นอย่างที่สองเราได้เห็นฟอร์มการเล่นรายบุคคลที่แต่ละคนเออเราเห็นว่าใครดีใครไม่ดีอะไรเงี้ยเราได้เห็นแต่เห็นหลายๆคนเล่นได้ดีเอาแค่รายบุคคลนะแต่ในแง่ของการเล่นเป็นทีมอาจจะยังไม่สมบูรณ์นัก ครึ่งหลังเนี่ยเราพยายามที่จะสร้างเกมขึ้นไป แต่ก็มีหลายช็อตที่เราผ่านบอลช้าเกินไปไอ้ปัญหาครึ่งหลังนะผ่านบอลช้าไปคิดช้าไปสัมผัสบอลแรกไม่ดีแล้วก็ทำให้คู่แข่งเปิดโอกาสให้คู่แข่งกลับเข้าสู่เกมแล้วก็โต้กลับคืนมานะฮะ ซึ่งนั่นแหละครับจุดมุ่งหมายของคล็อปป์คล็อปเคยพูดอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะว่าการมาที่เยอรมันเน้นเรื่องของร่างกายเน้นเรื่องของแบบนี้แต่เรื่องของ อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อต่อมาคล็อปบอกว่า เดี๋ยวหลังจากนี้กลับอังกฤษเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับอังกฤษ สักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อมาอุ่นเครื่องกับเลสเตอร์แล้วก็บาเยิร์นใช่ไหมฮะช่วงปลายเดือนนี้ในช่วงปลายเดือนนี้คล็อป confirm นะครับว่า อ่าพวกดาวรุ่งที่ได้ลงกันเนี่ย มันอาจจะแบบเล่นไม่ได้เข้าตาเราทุกคนบางคนก็มาพลาดหรืออะไรก็ตามหรือตัวสำรอง อะไรก็ตาม ตอนนี้ในสองเกมนัดแรกที่กอร์เจอร์เฟือร์กับคาสลูอ่ะมันแบ่งเป็น ครึ่งแรกเซตหนึ่งครึ่งหลังเซตหนึ่งใช่ไหมมันก็เลยอาจจะยังเป็น mix ที่เป็นผสมกันระหว่างดาวรุ่งตัวสำรองตัวจริงผสมกันอะ mix mix กันเป็นการให้โอกาสมากกว่าเนี่ยคล็อปบอกว่าเบนโดคอนเนอร์แบร์รี่พวกลุยส์คูมาอะไรพวกนี้ได้รับโอกาสเขาต้องการให้โอกาสดาวรุ่งที่นี่ ที่เนี่ยที่แคมป์เยอรมันเนี่ยต้องการให้โอกาสเยอะหน่อยแต่เดี๋ยวพอไปที่สิงคโปร์คล็อปบอกว่ามันจะเป็นอีกแบบนึงมันจะเป็นแบบว่าไอ้พวกชุดใหญ่ชุดหลักเนี่ยจะต้องได้รับนาทีลงเล่นเยอะหน่อย เช่นมันต้องเพิ่มแล้วเป็นหกสิบนาทีตอนนี้ยังไม่มีใครเล่นหกสิบนาทีเลยนะครับมากสุดแค่สี่สิบห้านาทีต่อเกมแต่เดี๋ยวที่สิงคโปร์จะเป็นหกสิบนาทีแล้วก็จะต้องมีคนที่ได้เล่นสามสิบนาทีผสมกันไปอะไรแบบนี้ มันจะเป็นอีกการจัดอีกแบบหนึ่งแล้วค่อยๆเพิ่มความฟิตแล้วก็ตัวจริงจะต้องได้ลงมากขึ้นสำรองก็ได้ลงน้อยลงแล้วก็ดาวรุ่งก็ได้ลงน้อยลงมันต้องเป็นแบบนั้นเราจะได้เห็นอะไรที่เข้มข้นมากขึ้นหลังจากนี้ที่สิงคโปร์อ่ะสรุปให้เป็นแบบนี้แล้วกัน นะเข้าใจถึงสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังหรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะครับส่วนเรื่องราวของแม็กอลิสเตอร์อ่ะมาดูแม็กอลิสเตอร์พูดกันบ้างนะฮะ อ่า แม็กอลิสเตอร์เนี่ยก็สัมภาษณ์หลังจบเกมเหมือนกันนะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเขาก็บอกว่า เออการตั้งแคมป์ที่นี่โหดมากเลยนะแต่มันก็สำคัญมากๆที่เราต้องมาซ้อมกันโหดแบบนี้ เราซ้อมกันช่วงหลังในวันละสาม session ต่อวันอ่ะโอ้มันโหดมากแล้วก็เกมอุ่นเครื่องแน่นอนเราอยากจะชนะอยู่แล้วแต่แน่นอนมันไม่ชนะ มันก็อาจจะไม่เป็นดังหวังแต่มันไม่ได้สำคัญที่สุดสิ่งสำคัญที่สุดคือเราได้เห็นจุดที่เราต้องปรับปรุงอะไรมากมายและในช่วงเริ่มต้น เริ่มต้น pre-season แบบนี้สิ่งสำคัญคือการเก็บความฟิตเก็บจำนวนนาทีลงเล่นอ่าแม็กลิสเตอร์ใช้คำว่า to get more minute in the tank อ่ะคือเหมือนกับว่า ได้แบบเก็บสะสมจำนวนนาทีเนี่ยอันนี้คือ point สำคัญการเรียกเก็บความฟิตแล้วเราก็ได้เห็นแง่ดีหลายๆอย่างมากมายผมว่าแค่ผมเป็นแข้งใหม่ที่ย้ายเข้ามาผมเองก็จำเป็นต้องเรียนรู้กับเพื่อนร่วมทีมว่าเพื่อนร่วมทีมมันมีวิธีการเล่นอย่างนี้อย่างนี้จุดแข็งอย่างนี้จุดอ่อนอย่างนี้แต่โดยภาพรวมหลายๆคนเก่งมากๆที่นี่เราจะสามารถสร้างสิ่งดีๆร่วมกันได้อย่างแน่นอนก็ต้องเหมือนกับต้องปรับตัวทำความเข้าใจกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นด้วย นะเช่นกันเพื่อนร่วมทีมคนอื่นก็ต้องปรับตัวเข้าทำความเข้าใจกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ด้วยใช่ไหมฮะอ่า ส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยจริงๆคล็อปพูดถึงโดมินิกโซบอสไลน์ไปด้วยว่า ย้ำเลยอันนี้คล็อปพูดเองว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรเลยเจ็บแบบเบาๆจิ๊บๆก็เลยให้พักไปมันเป็นเกมแค่อุ่นเครื่องไงแต่คล็อปบอกว่ากลับกันสมมุติเนี่ยถ้าเกมเมื่อคืนนี้ไม่ใช่กรอยเตอร์เฟิร์สเป็นเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยโซบอสไลน์จะมีชื่อสำรองอย่างน้อยแน่ๆเพราะไม่ได้เจ็บหนักอะไรเจ็บจิ๊บๆแค่ ข้อเท้าบวมๆข้อเท้าฟกช้ำธรรมดาเป็นเรื่องปกติดังนั้นอย่างที่ผมย้ำมา สองสาม วันว่าโซบอสไลน์ไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะ โอเคอันนี้ก็ผ่านไปเรื่องของ บทสัมภาษณ์ต่างๆมากันที่เรื่องของฟาบินโญ่กันต่อแล้วกันเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงเรื่อง สุนัขใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะจะถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศเป็นปัญหาหรือเปล่าวันนี้มีสื่อที่ออกมาปฏิเสธครับคือ Global Esporte นะครับเป็นสื่อของบราซิลก็จะเป็นแหล่งข่าวอีกอีกฟากหนึ่งเลยแหล่งข่าวบราซิลก็คือบ้านเกิดของ ของตัวฟาบินโญ่แล้วก็น่าจะมีแหล่งข่าวคนใกล้ชิดตัวเขาก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงไอ้เรื่องที่ว่าสุนัขเป็นปัญหาเนี่ยเข้าประเทศไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้นเขาบอกว่า Global Esporte บอกว่าถามแหล่งข่าวของทาง คนใกล้ชิด กับฟาบินโญ่เข้าไปแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาไอ้ที่ยังติดอยู่ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการรายละเอียดทางราชการมากกว่าที่ยังไม่เสร็จสิ้น ตอนนี้ตัวแทน มีคนบอกว่าน่าจะเป็นประธานจากทางฝั่งอัลอิติฮัดเนี่ยเดินทางมาลอนดอนแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มาเพื่อคุยกับลิเวอร์พูลมาปิดดีลอะไรกันเนี่ยนะฮะเงินได้รับการอนุมัติจากรัฐของซาอุแล้ว นะรัฐซาอุอนุมัติเงินไปแล้วครับ release money มาแล้วเพียงแต่ว่า ธนาคารที่ต้องรองรับเรื่องนี้ ยังยังไม่เอกสารมันยังไม่สมบูรณ์ในการแบบส่งเงินมาแต่เชื่อว่า มันจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้แล้วก็ภายในสัปดาห์หน้าเขาใช้คำว่า next week นะครับ การเซ็นสัญญา การเดินทางไปเซ็นสัญญาเลยนะ จะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์หน้าแต่สัปดาห์นี้เรื่องเอกสารอาจจะเสร็จสิ้นก่อน ซึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราเนี่ยก็อยากให้เอกสารมันเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้มันจะได้จบๆนะเราจะได้ไปตามหากองกลางตัวรับกันต่อใช่ไหมฮะ นี่คือเรื่องที่นำมาบอกกัน ส่วน Exclusive นะครับจากทาง เดฟ โอ ซี คอป นะครับคนที่เป็นวงในใกล้ชิดกับเฮนโดก็ confirm ว่าณตอนนี้ตัวเฮนโดก็น่าจะไปแล้วล่ะแล้วก็ได้ทำการบอกลานะครับ says goodbye แล้วนะฮะ to the staff at A X A Training Ground today ก็คือเหมือนตัวนักเตะบอกลา staff คนที่อยู่ที่ A X A Training Center แล้วก็เดินทาง เตรียมตัวไปปิดดีลกับทาง อัลอิติฟาคในสัปดาห์นี้ นะครับ ก็สองดีลนี้ก็ใกล้จวนเจียนเข้ามาเรื่อยๆมันอาจจะแบบ ไม่ทันใจเราหน่อยแต่ก็อ่ะส่วนอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมเฮนโดคนใหม่นะฮะก็เป็นมูซ่าเดมเบเล่ของลียงนะฮะที่หมดสัญญาแล้วก็ไปเซ็นสัญญากับอัลอิติฟาคที่จะไปร่วมทีมกับเฮนโดนะแบบ free agent คนนี้ free agent นะ แล้วก็เตรียมจะตรวจร่างกาย เออก็จะเป็นกองหน้าของเจอราร์ดแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะนี่คือโรมาโน่ confirm นะอ่ะโอเคทีนี้มาดูกันที่เรื่องราวอื่นๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆที่น่าสนใจเลยแต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณก่อนใครต้องการที่จะปูพื้น ใหม่และเป็นพื้นที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินอย่าลืมวัสดุพื้น SPC Smartmatt นะครับก็มีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นถึงหกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายมากมายรับประกันคุณภาพสิบห้าปีสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ เรื่องราวของนี่ฮะคนที่นอนอยู่กับพื้นนะชอพาวลินยานะครับชอพาวลินยาเนี่ยก็เป็นกองกลางตัวรับที่เป็นข่าวกับเรา ในตอนนี้นะของของฟูแล่มแล้วก็เมื่อวานนี้ผมก็รายงานไปแล้วล่ะว่าเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บหัวไหล่ ซึ่งเราต้องลุ้นเลยคือเหมือนลิเวอร์พูลอ่ะค่อนข้างแบบพิจารณา พาลินยาเหมือนกันเพราะเรื่องของประสบการณ์เนี่ยแต่พอมาเจ็บแบบนี้มันก็เลยเอ้ยมันจะทำให้ดีล เราไม่เราอาจจะหันไปหาคนอื่นแทนเลยหรือไม่ สิ่งที่ต้องมาลุ้นคืออาการบาดเจ็บใช่ไหมครับวันนี้ฟุตบอลลอนดอนครับสื่อในอ่าขออภัยลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดก็เป็นสื่อใน ในลอนดอนนั่นแหละโดยนิซ่ากินเซล่าก็บอกนะครับว่า ทางฟูแล่มครับจะทำการ สแกนอาการบาดเจ็บของชอพาวลินยาอย่างละเอียดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะได้รับทราบนะครับว่าเป็นอาการหัวไหล่หลุดไหม ถ้าเป็น dislocated อ่าคือการหัวไหล่หลุดอะ shoulder เนี่ย ถ้าหัวไหล่หลุดนะนะ อาจจะพักเป็นหลักเดือนแล้วซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการย้ายทีมหรือว่าทีมที่จะมาสนใจอาจจะไม่เอาแล้วก็ได้เพราะมันไปมันต้องไปปรับตัวไปอะไรด้วยมันนึกภาพออกไหมแต่ถ้าสมมติอาเป็นแค่ฟกช้ำเป็นแค่แบบปวดๆธรรมดามันอาจจะหายเร็วกว่านั้นนะซึ่งลิเวอร์พูลอาจจะยังคงพิจารณาเปาลินยาอยู่ก็ได้อันนี้ก็นำมาฝากกันว่า ติดตามดูใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือไม่เกินวันสองวันนี้เราจะได้ทราบว่าตัวของพาลินยาเจ็บยาวหรือเจ็บสั้นหรือเจ็บอะไรยังไงนะฮะส่วนมอยเซสไกเซโดเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรามากแต่ มันเคยมีคนเชียร์ใช่ไหมล่ะว่าให้ซื้อเจ็บแต่จบอะ แต่ว่าในส่วนกับเชลซีเนี่ยการเจรจานะเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เจเจคอบสไตเบิร์กนักข่าวของการเดียนนะครับก็เป็นประมาณ tier สอง confirm ว่ามันเจอ จุดชะงักกันอยู่ การเจรจาระหว่างเชลซีกับไบรตันเจอจุดชะงักเพราะไบรตัน ปฏิเสธหมดหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านปฏิเสธหมดและแจ้งกลับกับเชลซีว่า ขอโควิล นะ ถ้าอยากจะให้ compromise หรือว่าปณีประนอมกันเอาโควิลมาคือไบรตันก็อยากได้โควิลอะ เอาโควิลมาแล้วก็บวกเงิน หกสิบล้านบวกโควิลเอาไหม จบ จบจบกันไป หกสิบล้านบวกโควิลแต่เชลซีเขาก็อยากจะเก็บโควิลไว้ใช้ไง ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เชลซีก็ชะงัก ดังนั้นมันก็กลับมาสู่ที่ว่า ลิเวอร์พูลกล้าไหมอ่ะทุ่มเลยไปเก้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ย ทางนู้นปล่อยแน่แต่มันก็แพงนะสำหรับในส่วนของเนี่ย มอยเซสไกเซโดเนี่ยแต่ตัวเดียว โอ้โหกลางรับ โหดแน่นอนนะ อ่ะมากันที่เรื่องราวของโมซาลาห์นะครับโมซาลาห์ ก็ล่าสุดเนี่ย มันยังไงล่ะมันไปเกี่ยวอะไรกับเอ็มบัปเป้คืออย่างนี้ฮะข่าวตอนนี้มันกระชอนกระชอนมากๆคือ ทาง เป แอส เช อ่ะตอบตกลงข้อเสนอจากทางซาอุดิอาระเบียสโมสรอัลฮิลาล นะ ยื่นข้อเสนอมาเอาเป็นค่าตัวนะยังไม่ใช่ค่าเหนื่อยนะเอาแค่ค่าตัวก่อนสามร้อยล้านยูโร หรือประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าล้านปอนด์ให้กับ เป แอส เช ซึ่ง เป แอส เช accept accept หรือว่าก็คือการรับข้อเสนอตัวนี้แล้ว แต่ตัวเอ็มบัปเป้ต้องย้ำอย่างนี้นะครับตัวเอ็มบัปเป้ยังไม่อยากย้ายไปซาอุตัวเอ็มบัปเป้อยาก อยากอยู่จนหมดสัญญาแล้วก็เดี๋ยวขอย้ายไปแบบ เรอัลมาดริดชอบเรอัลมาดริด หรือ ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะขออยู่ในยุโรปแบบพวกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอะไรแบบนี้คือเจ้าตัวยังไม่อยากไปซาอุเพราะมันมันจะแบบเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จมันยังไม่เท่ากับในยุโรปนึกภาพไหม นี่คืออย่างแรก สโมสรรับข้อเสนอแต่นักเตะไม่อยากย้าย แต่ทีนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็แอบมีกังวลนะฮะโอ้โหในโลกออนไลน์ก็โพสต์กันเยอะแยะมากมายว่า โอ้โหแต่ถ้าเกิดสมมติสุดท้ายเลยอะมันมีหนึ่งสิ่งที่อาจจะเปลี่ยนใจเอ็มบัปเป้ได้คืออะไรฮะ ในในรายงานมันมีข่าวลือนะย้ำว่ายังไม่ confirm ว่าเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแต่ว่าย้ำว่าเป็นข่าวลือแล้วลองใช้วิจารณญาณจารณญาณดูก่อนว่าค่าเหนื่อยที่มอบให้หกร้อยล้านปอนด์ต่อปี เช็ดแค่ หกร้อยล้านยูโรต่อปี ไอ้ปอนด์ด้วย เดือนถ้าคิดเป็นเดือนห้าสิบล้านปอนด์ต่อเดือนถ้าคิดเป็นวันวันละล้านกว่าปอนด์อ่ะ วันละล้านกว่าปอนด์ วันละนะไม่ใช่สัปดาห์นะ ชั่วโมงละ หกหมื่น กว่าปอนด์นาทีละ หนึ่งพัน กว่าปอนด์วินาทีละสิบเก้าปอนด์ ไอ้สิ่งนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนใจเอ็มบัปเป้ได้ไหมแต่สมมุติถ้าเปลี่ยนได้ขึ้นมาเอ็มบัปเป้ไปซาอุสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เป เอส เช มีเงินในกระเป๋าสองร้อยห้าสิบเก้าล้านปอนด์ เป เอส เช จะนำเงินนั้นแฟนบอลกลัวว่า เป เอส เช จะเอานำนำเงินนั้นมาซื้อโมซาลาห์ เพราะเหมือน เป เอส เช จะชอบซาลาห์เหลือเกิน ถ้าซื้อซาลาห์ไปชี้หายเลยอารมณ์ประมาณนั้น นะครับแล้วแล้วสมมุติถ้าแบบมาซื้อในช่วงท้ายตลาดอะไรแบบนี้แต่ว่าถึงจุดนั้นผมว่าลิเวอร์พูลต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าต้องไม่ปล่อยอ่ะ เออมันมันจะกระทบต่อทีมมากเกินไปอ่ะมาปล่อยตอนซีซั่นใกล้จะเปิดนะแต่ว่าแฟนบอลก็หวั่นตรงนี้ โอ้โหมันบ้าไปแล้วมาดูสีสันเล็กน้อยแล้วกันนี่ฮะ คนนี้เป็นนักบาสดังเลยนะจานิสอาเทโทคุมโปอ่ะผมอาจจะอ่านชื่อแล้วแบบตะกุกตะกักหน่อยเพราะว่ามันชื่อมันอ่านยากพอสมควรแต่ว่าดังคนนี้อยู่บอสตันเซลติกไม่รู้ย้ายไปยังคนนี้แบบเป็น เหมือน star ยุคใหม่เลยนะ เขาโพสต์ครับโพสต์ภาพนี้แล้วก็พร้อมกับแคปชั่นว่าเอาฮีลาวเอาผมไปทีผมหน้าเหมือนเอ็มบัปเป้ คือแซวแหละว่าโอ้ยได้เงินขนาดนี้ขอเอากูไปด้วยเอาฮีลาวอารมณ์ประมาณนั้นแล้วดูเอ็มบัปเป้ครับแม่งมา retweet ด้วยเอ็มบัปเป้ตัวจริงนะ retweet แล้วก็ใส่อีโมจิหน้าขำรัวๆเลยว่าขำยานิดอะ เอออันนี้อย่างแรก นะอย่างแรกอย่างแรก <laughs> โอเคอย่างที่สองนะฮะ อ่ะ มันก็มีคนเทียบว่าให้เอาค่าเหนื่อยไอ้พวกนักบาสซูเปอร์สตาร์จริงๆแม่งรวยกันทุกคนเลยนะค่าเหนื่อยเยอะมากเนี่ยและเอาคนที่เห็นในภาพทั้งหมดเนี่ยฟุบเนี่ย รวมมัดรวมกัน ค่าเหนื่อยเนี่ยสิบกี่คนมัน แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดคนที่เห็นในภาพด้านขวาที่เป็นนักบาสเนี่ย ค่าเหนื่อยรวมกันเจ็ดร้อยกว่าล้านเหรียญอ่ะถ้าเป็นเงินเหรียญสหรัฐนะ น้อยกว่าเอ็มบัปเป้ไปปีเดียวครับ ไม่แปลกที่พวกนักบาสจะออกมาทวีตแซวกันเต็มเลยนะอ่ะคาบาโยนิดนึงสั้นๆคาบาโยเอาจับประเด็นที่น่าสนใจคือหนึ่งเจ้าตัวบอกว่า เขาเนี่ย ชื่นชอบการเล่นเบอร์สิบ playmaker มากที่สุดปีกเล่นได้ไหมเล่นได้ปีกซ้ายเล่นได้แต่ ชอบ playmaker มากที่สุดทีนี้คุยกับคล็อปแล้วเขาบอกว่าคล็อปบอกว่า หมายเลขสิบเนี่ย ถ้าคุณอยู่คุณต้องเล่นหมายเลขสิบถึงจะดีที่สุดแต่เราณแผนงานของลิเวอร์พูลปัจจุบัน ยังไม่ใช้งานหมายเลขสิบเป็นหลัก เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะ ลิเวอร์พูลเรายังไม่ใช้ หมายเลขสิบเป็นหลัก อ่า ทำให้ ก็บอกกับคาบาโยว่าการยืมตัวก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วและอนาคตถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้หมายเลขสิบแท้ๆเราจะเอาคุณกลับมาใช้แน่ดังนั้นไปยืมตัวก่อนดังนั้นคาบาโยก็บอกว่านะตอนนี้เขาก็เลยโฟกัสกับการมายืมตัวกับเนี่ยที่เนี่ย ที่ไลซิกอย่างเต็มที่ก่อนส่วนอนาคตจะไปยังไงต่อจะกลับลิเวอร์พูลหรือไม่กลับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่ณตอนนี้สิ่งบทสัมภาษณ์จากคาบาโยมันเป็นการ confirm เลยนะว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ใช้เบอร์สิบธรรมชาติที่ปัจจุบันใช้มันจะต้องเป็นเบอร์แปดกึ่งสิบ แต่ไม่ใช่สิบธรรมชาติสิบธรรมชาติมันเล่นเกมรับไม่ได้ นะอันนี้ผมว่ามันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ อืม โอเค ทิ้งท้ายอันนี้สั้นๆเลยนะฮะคืออันนี้คือเหล่าบรรดาลูกๆของคริสเตียโนโรนัลโดลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็กมีลูกชายลูกสาวให้สังเกตลูกสาวให้ดีใส่เสื้อลิเวอร์พูล ลูกสาวใส่เสื้อโมซาลาห์ ลูกสาวคริสเตียโนโรนัลโดนะนี่สระผมอยู่นะ มา ส่วนลูกสาวเขาไม่ได้สระผมแต่มามา อยู่ข้างๆพวกพี่ชายของเขานะอ่ะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกดไลค์ชื่นชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆสามารถกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้อีกหนึ่งช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ